ดูนะใครเข้าน้องชนน้องชนน้องชน ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เบอร์3ครับซุปเปอร์น้องใหม่แล้วก็เบอร์9ครับขวัญใจแม่ข้าวเปลือกครับผมมาที่ กองบริการครับเอา เครื่องใส่เรือได้เลยครับคู่ที่4ครับคู่ที่4ครับที่ครับที่พัฒนาเครื่องครับคู่ที่4ครับตอนนี้พร้อมแล้วครับคู่ที่4คู่ที่4คู่ที่4เบอร์3แล้วครับเบอร์ครับน้องใหม่ ใครครับเนี่ยใครครับเนี่ยแบงค์ปีละโพหรือเปล่าเกษตรผาแดงนำเลยเกษตรผาแดงมาแล้วดูทุกยังได้เลยเกษตรแดง ตัวอยู่ที่ไหนตัวเอา ไปแล้วสวยจังลูกพี่ คู่ต่อไปครับ